โอเค เริ่มมีน้องๆเข้ามาแล้วนะคะ แป๊บนึงนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มสอนกันเลยดีกว่านะคะ หัวข้อนี้นะทุกคนอาจจะมองข้ามเนาะ ก็คือเป็นเรื่องพืชที่พี่เห็นโจทย์พวกแพท2แล้วก็วิชาสามัญเนี่ยออกค่อนข้างเยอะเนาะ ก็คือออกมาเนี่ยจริงๆข้อเนี้ยบทเนี้ยจะออกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าออกมาก็คือถามละเอียดเลยถามแบบโครงสร้างเชิงลึกเลยเนาะของลำต้นพืช น้องก็จะสังเกตว่าพืชเนี่ยอันนี้เป็นรูปพืชนะ แต่ว่าพี่ก็จะใส่สีสันในเชิงแบบที่ไม่เหมือนพืชสักเท่าไหร่เนาะ ก็คืออย่างเช่นแบบใส่สีชมพู ใส่สีเหลืองอะไรเงี้ย ในความเป็นจริงพืชก็จะไม่มีสี อันนี้เอาให้น้องเข้าใจง่ายเนาะ ก็คือ ในความเป็นจริงที่ข้อสอบจะออกบทนี้นะ เนื้อหานี้ก็คือออกลึกเลย ก็ถามว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะถามว่า เขาจะไม่ถามตรงๆนะว่าอันไหนเป็นส่วนของแก่นไม้กับพีไม้หรือว่าอะไรแบบนี้ แต่เขาจะถามในเชิงของ การเจริญเติบโตของลำต้นว่าอันเนี้ยเป็นเนื้อเยื่อ ขั้นที่2หรือว่าเนื้อเยื่อขั้นที่1หรือว่าให้เรียงลำดับการเจริญเติบโตว่าอันไหนอายุน้อยที่สุดอะไรแบบเนี้ยมักจะออกแบบนี้นะคะแต่ขั้นตอนแรกเราจะต้องรู้ก่อนว่าส่วนไหนของลำต้นพืชเนี่ยเรียกว่าอะไรและมันเป็นส่วนที่เกิดขึ้นก่อนและหลัง อันไหนเกิดขึ้นก่อนและเกิดขึ้นหลัง แล้วมันเป็นเนื้อเยื่อประเภทไหน ลำดับที่2หรือว่าลำดับที่1ไม่ใช่ลำดับสิขั้นตอนที่2หรือว่า secondary หรือว่าเป็นขั้นตอนที่1หรือว่าเป็น primary แบบนี้เราต้องทราบนะคะโอเคอันนี้เป็นเนื้อหาของโครงสร้างของลำต้นพืชนะคะ โอเค มันเป็นโครงสร้างภายในเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นรูปของท่อนไม้ สมมติเราตัดท่อนไม้มาเป็น สมมติเราใช้ขวานเนี่ยตัดใช่ไหม ให้มันเป็นแนวขวาง เราก็จะเห็น ท่อนไม้เนี่ยจะมีเนื้อเยื่อที่เป็นวงๆถูกปะก็คือเรียงตามการเจริญเติบโตเลย เดี๋ยวเรามาค่อยเอามาอธิบายกันเนาะว่าอันไหนเจริญเติบโตก่อนกัน หรือว่าอันไหนเพิ่งจะมาเจริญเติบโตทีหลังใช่ไหมพี่ก็แบ่งเป็นสีชมพูสีเหลืองสีเขียวอะไรเงี้ยให้เข้าใจง่ายใช่ไหมก็คือเหมือนเราตัดภาพลงมาตรงนี้เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ โอเคมีน้องเข้ามากันแล้วเนาะโอเคถ้าใครอ่านเรื่องพืชอยู่ก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะเพราะว่าเรื่องนี้ออกเยอะมากออกพอๆกับเรื่องอะไรนะเรื่องพันธุศาสตร์เลยจริงๆออกมากกว่าพันธุศาสตร์ด้วยนะพี่ว่า คือพันธุศาสตร์เนี่ยออกเยอะก็จริงแต่ว่าถ้าเวทแล้วอ่ะพันธุศาสตร์ออกเยอะกว่าเพราะว่ามันรวมพันธุศาสตร์ยีนและโครโมโซมด้วยคือทั้งพันธุศาสตร์ยีนและโครโมโซมเนี่ยรวมกันเนี่ยข้อสอบทั้งวิชาสามัญ PAT 2เนี่ยมันจะรวมกันน่าจะประมาณเกือบ60ข้อได้เลยอะประมาณ50ข้อเฉลี่ยแล้วต่อปีแต่ว่าถ้าเกิด เรื่องพืชอย่างเดียวเนี่ยมันก็ออกค่อนข้างเยอะเลยเนาะโอเค แป๊บนึงค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเราจะมาชี้ให้เห็นก่อนนะคะว่า ลำต้นพืชเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นลิงนะคะมันจะมีการเจริญเติบโตเป็น growth เรียกว่า growth ring นะคะ growth ring ก็คือหมายถึงว่าจะมีการเจริญเติบโตออกมาเป็นวงใช่ไหมแรกเนี่ยอาจจะมีแค่ส่วนของด้านในใช่ป่ะ ส่วนของด้านในก็คือสีม่วงตรงเนี้ยแล้วก็ค่อยมีแถบสีเหลืองเข้ามาแถบสี เขียวเข้ามานะคะแล้วก็แถบสีน้ำเงินน้ำเงินออกมาแบบนี้อันนี้เป็นการเจริญแบบ growth ring ซึ่งแต่ละ ring หรือว่าแต่ละวงแหวนเนี่ยขออนุญาตแทนเป็นวงแหวนแล้วกันเนาะแต่ละวงแหวนเนี่ยจะมีอายุไม่เท่ากันและเป็นชนิดของเนื้อเยื่อที่แตกต่างกันนั่นหมายถึงว่าอาจจะเป็นเนื้อเยื่อขั้นที่2หรือว่าขั้นที่1แตกต่างกันนะคะเราเรียกการเรียงแบบเนี้ยว่า growth ring แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอเขียนให้ โอเค เนาะเราเรียกลำดับแบบนี้นะคะว่า growth ring นะคะ growth ก็คือ G O W T S นะคะก็คือเหมือนกับการเจริญเติบโตเลยนะคะ ring ก็คือเหมือนวงแหวนเนาะก็คือรูปแบบของท่อนไม้ตรงนี้มันก็จะเป็นการเจริญเติบโตแบบแนววงแหวนเนาะเป็นวงกลมล้อมรอบเข้ามานี่ถูกไหม นะคะพี่จะลบไลฟ์ไหมไม่ลบค่ะแต่ว่าอยากให้ดูพร้อมกันเลยนะคะเพราะว่าตอนถ้าพี่ไลฟ์ตอนนี้แล้วน้องเข้ามาดูไลฟ์เนี่ยมันจะได้เป็นการที่แบบเฮ้ยน้องเข้าใจไปเลยใช่ป่ะถ้าน้องบอกว่าจะมาดูไลฟ์ทีหลังละกันเผื่อแบบ วันนี้น้องง่วงนอนหรือว่าทำอะไรเพลินอย่างเงี้ยไม่ได้กลับมาดูพรุ่งนี้ก็ลืมไปแล้วน้องก็แปลว่าน้องก็ไม่ได้ความรู้ตรงส่วนนี้แต่ถ้าน้องกลับไปอ่านทีหลังเนี่ยก็ได้อยู่แต่ว่า ถ้าเข้ามาดูแล้วก็อยากให้ดูเลยเพราะว่าพี่จะไลฟ์แค่ประมาณไม่กี่นาทีเนาะเพราะว่าโครงสร้างเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากนะคะโอเค ทีนี้นะคะเราจะเห็นว่าลำต้นพืชเนี่ยมันจะมีการลำเลียงน้ำและลำเลียงอาหารใช่ไหมแล้วที่เรารู้จักก็คือจะเป็นไซเลมโฟเอมถูกไหมทีนี้เราจะเรียกรวมๆกันทั้งไซเลมและโฟเอมว่าเป็นท่อลำเลียงนะคะหรือ vascular นะคะ vascular นะคะทีนี้เราจะเรียกรวมๆนะคะว่า vascular ray นั่นเองน้องสังเกตเห็นอันนี้พี่วาดไปใช่ป่ะมันจะเป็นขีดอันนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่า vascular ray มันจะเป็นเหมือนเป็นลำๆอะค่ะ เป็นลำๆที่สื่อถึง ท่อลำเลียงทั้งน้ำและอาหารไซเลมโฟเอมนะคะอันนี้จะเป็นในส่วนของ vascular ray นั่นเองเนาะมันก็จะมีรอบด้านเลยนะคะมันก็จะเป็นแฉกใช่ไหมถ้าเราเอามาดูด้วยกล้องจุลทรรศน์แบบนี้มันก็จะเป็นแฉกขึ้นถูกปะอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ชี้ให้ดูนะคะตรงส่วนนี้เราจะเรียกว่า เป็น vascular ray เนาะอันก็ชี้ตรงนี้ค่ะ vascular ray นะคะ ray ก็คือเหมือนเป็น รวบรวมทั้งท่อลำเลียงต่างๆเข้าด้วยกันหลายๆท่อลำเลียงเนาะก็คือเป็นเลก็เหมือนเป็นแนวที่มีกลุ่มท่อลำเลียงอะค่ะกระจุกอยู่ด้วยกันคำว่าเลก็จะแปลประมาณนี้ vascular ก็คือเหมือนท่อลำเลียงประมาณนี้เนาะโอเค อันนี้คือ ก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันถ้าไซเลมก็คือทำหน้าที่ลำเลียงน้ำโฟเอมก็ทำหน้าที่ลำเลียงอาหารถูกไหมนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเนื้อเยื่อถัดไปเลยทีนี้นะคะเราจะมาให้น้องดูตรงส่วนของสีชมพูนะคะสีชมพูตรงนี้ข้างในสุดเลยเราเรียกว่าเป็นแก่นไม้นะคะแก่นไม้เนาะแก่นไม้เนี่ยจะเรียกภาษาอังกฤษว่า heartwood นะคะ heartwood heartwood คำว่า heart ก็คือเป็น heart ที่มาจากหัวใจเลยนะคะ heartwood หรือภาษาไทยเรียกว่าแก่นไม้ทำไมถึงเรียกว่าแก่นไม้จำง่ายๆที่จะ ทริคจำง่ายๆที่จะทำให้น้องจำภาษาอังกฤษคำว่าแก่นไม้กับ heartwood ที่แปลว่าความหมายเดียวกันได้คือ คำว่าแก่นไม้คำว่าแก่นเนี่ยมันเหมือนเป็นอะไรที่สำคัญใช่ไหมอย่างเช่นแบบว่า แก่นแท้ของความรู้เรื่องนี้แก่นคำว่าแก่นมันเหมือนเป็นอะไรที่เป็นรากฐานเป็นสิ่งสำคัญของประโยคที่มันอยู่ร่วมด้วยอะประมาณนั้นคำว่าแก่นมันเหมือนแบบเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมก็เหมือนกัน heart ก็คือเป็นหัวใจหัวใจเนี่ยก็คือเป็นสิ่งสำคัญของร่างกายเราเหมือนกันใช่ไหมมันเป็นแหล่งที่เราสามารถลำเลียง ระบบหมุนเวียนเลือดทำให้เรามีชีวิตได้ก็คือเหมือนเป็นแก่นเนาะก็แปลง่ายๆว่าเป็นแก่นไม้ โอเค เนาะก็คือเป็น heartwood หรือว่าแก่นไม้นะคะจะเป็นส่วนของสีชมพูที่เราวาดกันนะคะคำว่าแก่นไม้เนี่ย มันก็คือเป็นส่วนในสุดเลยพูดง่ายๆเนาะก็คือแก่นไม้เนี่ยมันจำไว้นิดนึงมันไม่สามารถลำเลียงน้ำและแร่ธาตุได้อันนี้น้องที่ดูไลฟ์อยู่จดเพิ่มไปนะคะถ้าน้องวาดตามพี่อ่ะก็แนะนำจดเพิ่มไปด้วยว่าส่วนของแก่นไม้นะคะหรือ heartwood เนี่ยเป็นลักษณะที่แข็งและก็มีสีเข้มนะคะแต่ สิ่งสำคัญเลยนะคะมันไม่สามารถลำเลียงน้ำและแร่ธาตุได้เป็นส่วนที่ไม่มีการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุนะคะเนาะ heartwood เป็นแก่น คือเข้าใจไหมอะไรที่มันเป็นแก่นมันจะอยู่ด้านในสุดมันจะต้องเป็นเหมือนเป็นที่ยึดเหนี่ยวเป็นที่วางรากฐานของพืชใช่ไหมมันก็จะแข็งมากแข็งจนกระทั่งแบบไม่มีมัดท่อลำเลียงอะแทรกอยู่ได้เราก็ไม่สามารถมีการลำเลียงหรือแร่ธาตุหรือน้ำได้ประมาณนี้เลยนะคะโอเค โครงสร้างถัดไปนะคะจะเป็น sapwood อ่ะ sapwood เดี๋ยวเราลองนึกตามดูถ้าใครเคยเรียนเรื่องของ sapwood แล้ว นะคะ sapwood จะเป็นส่วนของสีเหลืองนะคะ sapwood ตรงนี้อ่ะ sapwood SAP แล้วก็ wood ที่แปลว่าไม้นะคะ sapwood ทีนี้ถ้าภาษาไทยเนี่ย sapwood จะแปลว่ากระพี้ไม้นะคะกระพี้ไม้ กระพี้ไม้จะเป็นส่วนที่ถัดออกมาจากแก่นไม้ก็คือแก่นไม้เนี่ยเป็นส่วนในสุดถัดออกมาจะเป็น sapwood หรือว่ากระพี้ไม้เห็นสีเหลืองมันเห็นไหมในจอ น่าจะเห็นอยู่เนาะก็คือเป็นส่วนของกระพี้ไม้นะคะส่วนนี้ก็จะมีความหนาและแข็งแต่น้อยกว่าส่วนของ heartwood หรือแก่นไม้มันจะมีสีที่จางกว่านะคะอย่างที่พี่บอกว่า heartwood เนี่ยมันมีสีเข้มและแข็งใช่ป่ะแต่ว่า sapwood เนี่ยมันจะสีจางกว่าและความแข็งเนี่ยน้อยกว่า และที่สำคัญของกระพี้ไม้หรือ sapwood เนี่ยมันสามารถลำเลียงน้ำและแร่ธาตุได้ในขณะที่ heartwood เนี่ยทำไม่ได้นะคะอันนี้ให้จำความแตกต่างไว้เลยนะคะทั้ง heartwood และ sapwood แต่มีข้อสำคัญอยู่อย่างหนึ่งที่เราจะให้จำก็คือทั้ง heartwood และ sapwood เนี่ย เป็น secondary xylem ก็คือเป็นเนื้อเยื่อไซเลมขั้นที่2ก็คือมันมีการเจริญเติบโตจากปฐมภูมิเป็นทุติยภูมิแล้วนะคะ พอดีที่มันไม่พอ <laughs> ให้เขียนยังไงดี พี่วงเล็บตรงนี้แล้วกันนะก็คือวงเล็บทั้ง heartwood และ sapwood ตรงนี้ และเขียนเป็น 2ND ตรงนี้ อันนี้น่าจะเข้าใจนะคำว่า 2ND คืออะไรคือ secondary xylem ก็คือเป็นเนื้อเยื่อไซเลมตรงส่วนเนี้ยมันเจริญเป็นขั้นที่2แล้วทั้ง sapwood และ heartwood นะคะ heartwood และ sapwood มีความแตกต่างกันอย่างที่พี่พูดไปแต่ทั้ง2ตัวเป็นsecondary xylem เหมือนกันทั้งคู่โอเคเนาะ โอเคนะ โอเค ไปเนื้อเยื่อถัดไปนะคะ เราจะเห็นสีแดงตรงนี้นะคะ สีแดง จะเห็น ถัดไปเราจะเห็นเป็นสีแดงตรงนี้ใช่ป่ะ สีแดงตรงนี้นะคะ สีแดงตรงนี้เราเรียกว่าเป็น vascular cambium นะคะ vascular cambium vascular cambium vascular cambium ตรงส่วนสีแดงนะคะ ทีนี้ vascular cambium เนี่ย มันจะเป็นในส่วนของ เนื้อเยื่อเจริญที่เจริญออกมาเนาะ เซลล์ vascular cambium เนี่ยมันก็คือมันจะแทรกอยู่ตรงถัดออกมาจากกระพี้ไม้ ซึ่งเป็นส่วนสีเหลืองของเราใช่ไหม โอเคนะคะ มันจะเป็นส่วนสำคัญที่เราจะแบ่ง ส่วนของเนื้อเยื่อได้อย่างชัดเจนเหมือนกัน จำ vascular cambium ไว้สีแดงตรงนี้นะคะ แล้วก็ถัดออกจาก vascular cambium เนี่ย ก็คือสีเขียวกับสีน้ำเงินเนี่ย เราจะเรียกว่าเป็น bark หรือว่าเปลือกไม้นะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของ bark หรือว่าเปลือกไม้ โอเคแป๊บนึงนะ โอเค สีเขียวกับสีน้ำเงินนี่เราจะเรียกว่า bark หรือว่า เป็นส่วนของแก่นไม้ เอ้ยไม่ใช่แก่นไม้ พูดไปเรื่อย โอเค เป็นส่วนของเปลือกไม้ เปลือกก็คือด้านนอกสุด อันนี้น่าจะจำกันได้อยู่หรอก เพราะว่ามันเป็นส่วนของนอกสุดเราก็จะเรียกว่าเปลือกไม้ถูกไหม bark คือเปลือกไม้เนาะ ทีนี้เปลือกไม้เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น สองชั้นก็คือจะเป็น secondary phloem นะคะ อย่างที่เราทราบเนี่ย phloem คืออะไรคะ phloem คือท่อลำเลียงอาหารใช่ไหม ส่วนสีเขียวเนี่ยพี่ให้เป็นส่วนของที่เรียกว่า เป็นส่วนของ เห็นไหมนะ เปลี่ยน โอเค ส่วนสีเขียวเนี่ยพี่ให้เป็น ส่วนของ secondary phloem ก็คือเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารที่เป็นขั้นที่2 ก็คือเป็นเนื้อเยื่อที่เจริญเป็นขั้นที่2แล้วถูกไหม secondary phloem โอเค แล้วก็ถัดมาสีน้ำเงินนะคะ ถัดจากสีเขียวมาเป็น layer ของ peridium นะคะ ก็คือจะเป็น ชั้นของเนื้อเยื่อชั้นนอกสุดนะคะ อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็น layer นะคะ เขียนตามพี่เลยแล้วกันเนาะ layer of peridium peridium ก็คือเหมือนเป็นชั้นเนื้อเยื่อของ ชั้น peridium แป๊บนึง Periderm periderm ขอโทษไม่ใช่ peridium periderm ก็คือเป็นชั้นนอกสุดของไม้นะคะในส่วนอันเนี้ยมันจะเป็น bark เนี่ยมันจะมี2ส่วนนะคะก็คือเป็นส่วนของ secondary phloem สีเขียวแล้วก็เป็นส่วนของชั้นเนื้อเยื่อชั้นนอกสุดหรือว่า layer of periderm ใช่ไหมแต่ทั้งสองตัวนี้เรียกว่า bark หรือเปลือกเหมือนกันนะคะ โอเค ทีนี้ใครมีคำถามไหม นะคะ อันนี้มีใครมีคำถามไหมคะน้องที่ดูอยู่ บางคนอาจจะสงสัยว่าการนับวงปีนี่นับยังไงน้องเดี๋ยวอันนี้คือ น้องที่เข้ามาทีหลัง ทวนไลฟ์เอานะคะเนาะเดี๋ยวพี่เสริมเรื่องของวงปีให้นิดนึงนะคะวงปีเนี่ย เดี๋ยววาดวงปีให้ โอเค วงปีนะคะอันนี้เป็นท่อนไม้เนาะวงปีมันก็จะเป็นเหมือนวงแหวนแบบนี้ออกขึ้นมาใช่ป่ะวงปีเนี่ยเกิดจากแคมเบียมแบ่งตัวนะคะซึ่งพบใน พืชใบเลี้ยงคู่เท่านั้นนะคะวงปีเห็นปะ วงปีนะคะ โอเค วงปีนะ เกิดจากการแบ่งตัวของแคมเบียมนะคะแบ่งตัวของแคมเบียม แบ่งตัวของแคม เบียม นะคะทีนี้ ตัวของ วงปีเนี่ยมันจะ มีส่วนประกอบ2ส่วนนะคะมันจะเกิดต่างฤดูกันนะคะฤดูแรกเนี่ยจะเกิดจากฤดูที่เรียกว่าสปริงวูดนะคะก็คือเป็นฤดูที่มีฝนเป็นฤดูฝนใช่ไหมสปริงก็คือเป็นฤดูที่มีน้ำมากนะคะก็คือสีเนี่ยสีของวงปีเนี่ยมัน จะจางกว่านะคะเนาะก็คือจะเป็นส่วนของให้ตรงนี้ให้ส่วนนี้นะคะที่จางกว่าเนี่ยเป็นส่วนของสปริงเดี๋ยวพี่เขียนให้แล้วกัน พอดีอันนี้เป็นส่วนที่เสริมขึ้นมาเนาะอันนี้เป็นส่วนของสปริงนะคะ spring wood มันเป็นส่วนฤดูที่มีน้ำมากเนาะจะทำให้เซลล์เนี่ยมีขนาดใหญ่แล้วก็กว้างกว่านะคะ เนาะมันจะสีจางกว่าอีกแบบหนึ่งนะคะโอเค ทีนี้เรามาดูอีกส่วนหนึ่งนะคะส่วนที่สีเข้มกว่าพี่ให้ส่วนนี้เป็นสีที่เข้มกว่าแล้วกัน ตรงส่วนนี้จะเรียกว่า summer wood นะคะ วงปีส่วน summer wood นะคะ อันเนี้ย summer ก็คือหมายถึงฤดูแล้งหรือว่าฤดูร้อนใช่ไหม มันก็จะมีน้ำที่น้อยกว่านะคะ โอเค อันนี้จะเรียกว่า เปลี่ยนสีดีกว่า โอเค อันนี้จะเรียกว่า summer wood นะคะ summer wood โอเค summer wood เนี่ยจะเกิดในฤดูแล้งแล้วก็มีขนาดที่เล็กกว่า แต่สีจะเข้มกว่านะคะเนาะ งั้นเดี๋ยววาดให้มันดูเล็กๆกว่านิดนึงนะคะ วาดให้มันดูแคบๆกว่านิดนึง จะได้สมจริงนะคะ ส่วน summer wood เนี่ยจะเป็นส่วนที่แคบกว่า เข้มกว่าเนาะ ก็คือจะเป็นส่วนที่มัน จำง่ายๆแบบนี้ก็ได้ ถ้ามันแคบกว่าเข้มกว่าเนี่ยแสดงว่ามันขาดน้ำถูกไหม ถ้ามีน้ำเยอะๆเนี่ย เวลานึกถึงจินตนาการว่าเวลาเราชงโอวัลตินเนี่ย เราใส่น้ำเยอะอ่ะ มันก็จะสีจางใช่ป่ะ มันก็จะเจือจางใช่ไหม ก็เหมือนกับเปรียบเหมือน spring wood อ่ะ เวลาที่เป็นฤดูที่มีน้ำมากฝนมากอะไรแบบเนี้ย มันก็จะมีขนาดที่เยอะกว่าใช่ไหมปริมาณ ถ้ามีปริมาณน้ำเยอะกว่า นึกถึงเราชงโอวัลตินอะเราใส่น้ำไปเยอะ มันก็มีขนาดที่เยอะปริมาณเยอะกว่า สีของโอวัลตินก็จะจางกว่า ก็เหมือนกับส่วนของไม้ที่เป็นส่วนแบบ spring wood เนื้อไม้แบบ spring wood ถูกไหมแต่กลับกันถ้า summer wood เนี่ยมันมีน้ำน้อยแล้งน้อยเหมือนเราชงโอวัลตินแล้วเราใส่น้ำน้อยเรามีน้ำอยู่จำกัดเนี่ยเราใส่ได้น้อยเนี่ยจำนวนของปริมาณของโอวัลตินที่เราชงได้มันก็จะน้อยกว่านะคะ ก็เปรียบเหมือนกับ summer wood ที่มันจะเล็กๆ แคบๆกว่า แล้วก็สีมันจะเข้มกว่าใช่ไหมเวลาเราชงโอวัลตินแล้วน้ำน้อยเป็นไง ก็เข้มใช่ไหมเข้มมากเนาะแล้วก็ปริมาณก็จะน้อยกว่าอะไรแบบเนี้ยนึกถึงโอวัลตินไปเลยละกัน นะคะโอเค โอเค ตรงส่วนนี้ก็น่าจะพอเข้าใจ แต่ว่าถ้าน้องคนไหนที่ไม่ทันไลฟ์อ่ะ ก็เดี๋ยวมาทวนก็ได้นะ โอเค วันนี้มีคำถามไหม ถ้าไม่มีคำถามพี่จบไลฟ์แล้วนะ จะไลฟ์แบบสั้นๆ เนาะ โอเค ก็ยังไงเดี๋ยว ถ้าใครที่มาไม่ทันทวนนะคะ พี่ไม่ได้ลบไลฟ์อยู่แล้วแหละ โอเค นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆที่เข้ามาดูใน รอบไลฟ์นะคะ พร้อมกันเรียนเราเรียนพร้อมกันมีการโต้ตอบกันเนาะ โอเค ถ้าใครมาดูย้อนหลังก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ได้ความรู้เหมือนกัน แต่ขอให้ดูนะคะ โอเค หวังว่าจะสนุกกับวิชาชีวะนะคะ ฝากไว้ด้วย